ลูกที่หนึ่งน้องมุก
ทำ3นิ้วนะเหมือนเดิมเกี่ยวสาย เปิดศอกไว้ มือแปะแก้มมือแปะแก้มแนบหน้าแนบหน้าไว้1 2 3มองไปแล้วปล่อย
มุกลูกแรกไม่โดนแล้วนะ
มาดึงมาปุ๊บหนีบศอกไว้มือแปะแก้มหนีบหน้ามองไปหัวลูกตรงเหลืองไหมถ้าใช่แล้วคลายนิ้ว1
เป็นเรื่องแล้ว
2 3ศอกไปด้านหลังปล่อยมือ ปล่อยมืออย่าลังเล
ต่อไปผมนะ
ปิดตาซ้ายค่ะพี่นิกกี้ ดึงมานิ้วชี้แตะมุมปากก้มหน้าหน่อยก้มหน้ามองไปหัวลูกอยู่ตรงลูกโป่งไหมคะถ้าใช่แล้วปล่อย1 2 3ปล่อย
อ๋อโอเค
โอเคทีนี้
กลับมาหนูใช่ไหม
โอเคกลับมาเริ่มใหม่กลับมาเริ่มใหม่ มุกดอกที่สองแพ้กินน้ำขมนะครับ
ปิดตาซ้ายแล้วปล่อยแขนซ้ายต่ำ
โอเค
อ้ายลงล่างอีกนิดนึง
พี่แจ็คดอกที่สอง
มือแปะแก้ม มองตรงๆมั่นใจแล้วปล่อย
ไปพี่นิกกี้
นิกกี้ดอกสอง
ดึงไม้ถึงค่ะมือแปะแก้มปิดตาซ้ายนะมองลูกธนูมั่นใจแล้วคลายนิ้ว1 2ใกล้ใกล้ใกล้
ใกล้มาก
เดียวมุกดอกที่สาม
เปิดศอกแล้วดึงแค่มุมปากค่ะมุมปากเอากลับมาปิดตาซ้าย
นะครับ
เล็งแล้วปล่อย
อุ้ย
อุ้ย แจ็คดอกสาม
เปิดศอกแล้วดึงดึงดึงปึ๊บเล็งทางซ้ายหน่อยแล้วปล่อย มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจ
โอ้ย เฮ้ย
พี่นิกกี้ อย่าพึ่งนะ
สุดยอดสุดยอด
แหมหล่อเลย
แจ็คแตกเลยนะครับแจ็คสามลูกแตกนะครับ
เล็งล่างหน่อยแล้วปล่อย
อุ้ย
ถือว่าใกล้เคียงกับเมื่อกี้
แต่ถ้าเกิด5ลูกมุกกับนิกกี้ทำแตกได้นะครับดีน่าคือคนโดนนะ
เอานิ้วโป้งออกค่ะดึงมือแปะแก้ม
เอียงซ้ายไว้นะ
เฮ้ย
ไปนะ
เฮ้ย
ไปนะ
เฮ้ย
สุดยอดแตกคู่พร้อมพี่เลย
เย้ เดี๋ยวนะฟังดูแปลกๆนะ
ถ้าผมไม่แตกผมก็แพ้
ครับ
แต่ถ้าลูกนี้ผมแตกก็ดีน่าโดนนะ
เอียงซ้าย
ซ้ายนิ่งๆก้มหน้าปิดตาซ้าย
เย้
โอ้โห ยังไงก็ไม่แตกว่ะผมแพ้เซ็งว่าอยากให้ดีน่า
ยิงธนูให้โดนลูกโป่งนะครับผมคนแรกชนะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
รองมาก็น้องมุกนะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผม
และคนที่แพ้นะครับก็คือคุณนิกกี้
ช้าสุดครับ
บทลงโทษก็คือกินยาขมครับ
ครับผม
เกมเป็นเกมนะฮะ
ได้
เต็มๆนะฮะกล้องครับดูนะครับ นี่นะฮะ ดื่มครับ
กลิ่นแบบยามาก
โคตรโคตรขมอะ
อี
หนักเลยอะ
มากระซิบผมด้วยบอกว่าโอ้ในจังหวัดสโลนะกินไปปุ๊บแต่มึงพ่นนะใส่คุณดีน่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงมากระซิบกูนะ
พ่นใส่แก้ว
มากระซิบกูนะ
พ่นใส่แก้ว
มากระซิบกูนะเดี๋ยวเขาด่าเดี๋ยวก่อนไม่
ไม่ได้
เอา
เอา
แต่อย่าพ่นใส่หนูนะ
เจ้าของ
ไม่พ่นไม่พ่นมันมาบอกให้
แกงเลยแกงเลย
ผมมาพ่นใส่ดีน่า
เกมเป็นเกม
ใจร้ายมาก
เกมไปเกมครับ
ไหมครับ กล้ากินไหมครับ
กล้าครับ
โอเคครับลุยครับ
เดี๋ยวผมจะเทแก้วให้ดูเลยครับนี่
เฮ้ย ภาพบุรุษครับเฮ้ย เทหรือเปล่า เฮ้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยาขมจริงหรือว่า
โอ้โหปรบมือเลยครับ
อะไรก็ได้รสชาติเป็นไงอ่ะ อ๋อ
ขอบคุณมากเพื่อน โอเคหายละ
หายร้อนเลยหายเจ็บคอแล้ว
นี่ต้องน้องมุกเห็นไหมล่ะ
ไอพี่นิกกี้
ต้องน้องมุกเนี่ยที่เขาใส่ใจอะต้องเขาเลยอะ
ได้กินน้ำเลยพี่เหนื่อยไหมคะเหนื่อย
ต้ องคุณดีน่าแล้วล่ะครับดีน่าเห็นไหมน่ารักอยากให้มาที่นี่
อันนี้นะพี่
เอาฟรี
นี่เล่นกับเขาด้วย
นิดนึง
เป็นคนอารมณ์ดี
อสรมิตร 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 อสรมิตร